สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหกล้อดั้มมือสองนะครับ ก็นี้เป็นรถ ISUZU FTR 195 แรงนะครับ ก็เป็นดั้มปี 38 นะฮะ รถภายนอกก็เลี่ยมเดิมนะครับ รถอยู่ตรังนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ รถราคาอยู่ที่ 600,000 นะครับ ช่วงนี้ก็มีรถราคาถูกๆเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่โควิดนะ ก็ใครสนใจครับก็โทรไปได้เลยนะครับ ตามเบอร์นี้ที่เห็นอยู่ด้านข้างนะครับ ก็อย่าลืมเพื่อนๆนะครับ ใครสนใจขายรถนะครับ ก็เข้ามากลุ่ม Facebook ได้เลยนะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็มาประกาศขายกันได้เลยนะครับ ก็จะเจอคนขายโดยตรงหรือคนซื้อนะครับ ก็เข้ามาดูกันได้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ